อะไรก็ฉุดไม่อยู่กับเพลง เอิญฮักนางเอกน้อย ตอนนี้ได้เป็นกระแสทั่วโลกแล้วค่ะ นอกจากนั้นเพลงใหม่ของบอสโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ก็มาแรงเช่นกัน ทำให้ตอนนี้ทั่วโลกจับตามองค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ต่างชาติได้ทำ reaction เพลงของบอสโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ต่างรู้สึกประทับใจในเพลงของบอสโจกันไปตามๆกัน และนอกจากนั้น ชาวต่างชาติก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ใน เอ็ม วี เพลงของบอสโจด้วย ถึงแม้ว่าน้องจะออกมาใน เอ็ม วี ไม่กี่วินาทีก็ตาม นอกจากนี้ยังมีอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะ แฟนๆต่างบอกว่าแสดงดีมาก ชื่นชอบในการแสดงของอ๋อมแอม สำหรับยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย กระแสมาแรงไม่แพ้กัน ปล่อยตัวเพลง เอ็ม วี เพียงหนึ่งวัน ตอนนี้ยอดวิวทะลุล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าอีกไม่นานยอดวิวน่าจะเพิ่มเป็น สองล้าน สามล้านแน่ๆค่ะ ค่ายเพลง Indie Record ได้ให้ความสำคัญของการเปิดตัวเพลง และใส่ใจในการทำมิวสิกวิดีโออย่างมาก ยกตัวอย่างเพลงใหม่ของบอสโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ได้มีการใส่ซับอังกฤษไว้ในเพลง เพื่อให้ต่างชาติเข้าใจในบริบทในเพลง ว่าหมายความว่าอย่างไร พูดได้เลยค่ะว่า นี่คือการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง ให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า นี่แหละคนไทย นี่แหละความเป็นไทย เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย เป็นเพลงคุณภาพ ทำนองเพลงก็ไพเราะเสนาะหู ความหมายก็ดี กระแสหมอลำ fever ตอนนี้ไม่ใช่มีแต่เฉพาะคนไทยแล้วค่ะ หมอลำยังเป็นกระแสในต่างประเทศอีกด้วย ดูได้จากการที่ต่างชาติทำคลิปวิดีโอ reaction เพลงของค่าย สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกันเยอะมาก สองพ่อลูกคู่บุญทำเพลงไหนก็ปังจับมือกันดังตลอด ล่าสุดเพลงของบอสโจ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย ติดชาร์ตมาแรงอันดับสองใน YouTube ในหมวดเพลง ส่วนเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ติดอันดับหนึ่งมาแรงใน YouTube หมวดหมู่เพลงเช่นกันค่ะ ลูกติดมาแรงอันดับหนึ่ง พ่อติดมาแรงอันดับสอง เหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงประโยคที่น้องอุ๋งอิ๋งเคยพูดกับพ่อโจ แฟนๆ เอฟ ซี ยังจำกันได้ไหมคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งพูดว่าจะพาพ่อโจดัง ตอนนี้สิ่งที่น้องพูดได้เป็นความจริงแล้วนะคะ รู้สึกปลื้มใจแทนเลยค่ะ จากค่ายเพลงเล็กๆ กลายเป็นค่ายเพลงที่ทั่วโลกจับตามอง สุดยอดจริงๆค่ะ